Kick.
มืดมาเลยครับผมพายุฝนมืดมาเลยครับ ครับผม หลังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับนี่คือภูเขานะครับผมที่เขื่อนครับผม มืดมาแล้วมืดมาแล้วพายุฝนครับผม ครับวันนี้ก็ครับพายุเข้าในช่วงเย็นครับผม น้ำก็ยังคงไหลมาเรื่อยๆครับผม ครับ แหล่งน้ำจากทางเหนือครับผม ไหลมานะครับลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปนะครับผม ครับตกบ้างหยุดบ้างครับผม แต่น้ำก็มาเรื่อยๆครับ ครับน้ำก็ไหลมาจากทางเหนือครับผม ยังคงไหลมานะครับผม สู่เขื่อนป่าสักนะครับผม ครับ น้ำในลำคลองนะครับผม ไหลลงสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ครับตอนนี้ก็ท่วมหลักป้ายทะเลน้ำจืดแล้วครับ <laughs> นี่คือหลักป้ายทะเลน้ำจืดนะครับผม แล้วก็กระท่อมนะครับ ที่ริมเขื่อนครับผม ครับมาดูบรรยากาศในยามค่ำๆครับผม ครับตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วครับผม เป็นตะลุโตนดี ทะเลน้ำจืดมะนาวหวานครับผม ท่วมเสาป้ายแล้วนะครับ น้ำท่วมเขาว่าดีกว่า ฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้ง ให้ฝนแล้งซะยังดีกว่า ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม ครับ มาดูบรรยากาศในยามใกล้ค่ำนะครับผม รักเจน้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปนี้ไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บาย
Kick.